คนเจ็บหายไวๆด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่
ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีผิวหมองผิวคล้ำผิวดำนะฮะแล้วอยากจะมีผิวขาวกระจ่างใส
เหมือนแชมป์
ต้องมาฟังเคล็ดที่ไม่ลับจากคุณอุครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอู
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
คือ
สวยงามเหมือนเดิม
จะบอกว่าช่วงนี้หลาย ๆคนถามอาไก่ว่า
ครับ
เฮ้ย อู้ไปทำอะไรมาทำไมผิวดีขึ้น
เออ
อืม
ผิวใสขึ้น ต่างกับคนละคนกับสมัยก่อนเลย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ก็จะมาบอกความลับของตัวเองผ่านทีวีว่าทำยังไงผิวถึงได้ดีได้ขนาดนี้
อืม
อยากให้พิธีกรทั้ง 3 ท่านกับคุณผู้ชมดูรูปอูเมื่อ
จ้ะ
5 ปีที่แล้ว
ไหนดูซิ
ครับ
คุณผู้ชมลองดู เป็นคนดำคนคล้ำตั้งแต่กำเนิดอะสมัยไม่มีเงินเนาะเด็กๆอะก็ขัดพอกทาคืออยากจะขาวอยากจะสวย
อุ๊ยตาย
เชื่อมาตลอดว่าคนผิวขาวมันจะดูเด็ก มันจะดูมีออ
อืม
เออเออ
ร่าดูน่าสนใจ พอมีเงินขึ้นมานิดนึงคุณผู้ชมก็หาพวกวิตามินอาหารเสริมอะ
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงกระปุกละหลายๆพันขาวไหมเอาไม่ขาวไม่ใสขึ้นเลย
อืม
โดนแดดดำหนักกว่าเดิมอีก จนรวบรวมเงินมาหนึ่งก้อนหลายหมื่นอยู่ไปเข้าคอร์สคลินิกฉีดผิวค่ะสู้
ค่ะ อืม โอ้โฮสู้โอ้โฮสู้
อ๋อ
สู้พี่พศเดินสู้ชีวิตมาก
มาก
ถามว่าใสไหมแรก ๆใสสักพักไม่ฉีดกลับมาดำเหมือนเดิม
ครับ
อืม
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยามันไม่ดีหรือเป็นเพราะเราอ่ะมันดำตั้งแต่กำเนิด โชคดีคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เขากำลังคิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ที่จะช่วยให้ผิวใสขึ้น
ค่ะ
เอาอย่างนี้
อืม
พี่คนนี้ชื่อคุณแพรคุณผู้ชม อยากให้ลองไปดูคุณแพรคนนี้ในจอเลยค่ะ คุณแพรอายุเลข 4 คุณผู้ชม
โอ้โ
โอ
แต่ผิ
้
ฮ
วเลข2อ่ะ คุณแชมป์สวยไหมอ่ะ
ผิวแบบสุดยอดโอ้โฮ
สวยผิวขาวมาก
ใช่ไหมใช่ไหมคือผิวดีมากทั้งเนียนทั้งใสคือเรามองเราทายอายุคุณแพรไม่ถูกเลยอ่ะ
อืม
อืม
คุณแพรบอกอู้ตอนนี้เนี่ยมีการคิดค้นสูตรกันเองกับคุณหมอ เป็
ค่ะ
ครับ
นเวชศาสตร์ชะลอวัย
อืม
อืม
จะช่วยให้แบบว่าดูกระจ่างใสขึ้นและดูลดอายุของผิวประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
และคุณแพรบอกเทคนิคไม่ยากอู้
อืม
เช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ด7 วันผิวใสเวอร์โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
อืม
ตัวนี้เลยอยากให้ดูกันกับ Pharmazeus Gluta Collagen เชื่อไหมคะว่าคนในวงการดาราบล็อกเกอร์ทานกันเยอะมากๆเลยแล้วทุกคนค่ะพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าเฮ้ยทานแล้วอะผิวมันใสขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมาฉีดไม่ต้องมาทำอะไรเลย
อืม
เราลองเลยเห็นเขาสวยเราอยากสวยบ้าง
ค่ะ อา
นิดนึง คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทานกระปุกเนี้ย3 วันแรก
ค่ะ
รู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยมันเริ่มมีความเรียบขึ้น
อืม
มันมีความเนียนขึ้น เพราะอย่างที่บอกว่าเราอะผิวตรงเนี้ยมันมีกระขึ้นแล้วมันกระดำกระด่างค่ะทานไป
อืม ๆ ค่ะ
7 วันคุณผู้ชมค่ะเชื่อไหมผิวเนี่ยจากที่รูขุมขนกว้างๆที่แขนเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเริ่มแบบเฮ้ยรูขุมขนแคบลง
อืมๆ
ทานไป 14 วันคุณผู้ชม อยากให้ดูผิว จากที่ดำๆค้ำๆอ่ะมันมีความสว่างมันมี
อืม เฮ้ย อุ๊ย
เนียนเลย
ความกระจ่างขึ้น
สวย
ใช่
อืม ค่ะ
มันปรับผิวเราขึ้น 2 ระดับคุณผู้ชม เอาจากใจเลยนะ เทียบเท่ากับผิวที่เราไปฉีดวัน 2 วันแรกที่เรา
อืม
เออ
ปลื้มอ่ะคุณผู้ชม แต่สิ่งที่แตกต่างจากการฉีดคือการทานตัวฟาร์มาซุสตัวนี้ผิวมันอิ่ม
ค่ะ
หน้าคุณผู้ชมหน้าเนี่ยมันมีความอิ่ม ผิวมันมีความแบบสดชื่นนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
อยากแนะนำเลยนะ ใครที่มีปัญหาพวกฝ้ากระบนใบหน้า
ค่ะ
บางทีคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทาหน้าอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องทานเข้าไปด้วยตรงเนี้ยคือมันช่วยได้เยอะมาก
อืม
พอเราผิวขาวขึ้นผิวดีขึ้นน่ะ
อืม
มีเพื่อนทักเราเดินมา เฮ้ยอู้ไปกินอะไรมาอย่างกับกินหลอดไฟเราแบบโอ้โห
นี่
มันดีใจอ่ะจากผู้หญิงที่แบบเพื่อนบอกเฮ้ยดำตับเป็ด
อืม
นี่ยิ้มยิ้มแล้วยิงฟันเหรอเห็นแต่ฟันไม่เห็นตัวเลยอย่างเงี้
โอ้โฮ
อุ๊ยตายตายอยากคบเพื่อนคนนี้จังเลยอ่ะ
ยคุณผู้ชม จริงๆ พี่ไก่คือจะบอกว่าฟาร์มาซุส1เม็ดอะคุณผู้ชมทำไมมันถึงดูแลผิวได้แบบนี้ เขามีสารสกัดทั้งหมดคือ 12 ชนิดเลยแต่หลักๆ
ค่ะ
ค่ะ เขามีตัวแอลกูต้า มีเปลือกสนฝรั่งเศส มีเมล็ดองุ่นด้วย แล้วก็มีตัวคอลลาเจน ช่วยอะไร ช่วยดูแลบำรุงผิวให้สว่างกระจ่างใสมากกว่าแบบผงถึง 10 เท่า
อืม
ป้าข้างบ้าน แต่ป้าคนนี้นิสัยดีนะเราเลยแบ่งปันแต่เรามองหน้ากันเลย
อ๋ออันดีดี เลิศ
ป้าแดงผิวหมองผิวคล้ำเลย ฝ้าเนี่ยทั่วหน้า เราบอกอ่ะป้าแดงเอาไปลองกระปุกหนึ่ง
อ๋อ
คุณผู้ชมมาดูป้าแดงของอูค่ะ กลับมาโอ้โห
โอ
โอ้โฮ
เป็นยัง้ไง สาวสะพรึงตะลึงทั้งซอยบอกเลย
โอ้ โฮผิวป้าแดง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อูแนะนำเลยนะ ใครที่มีผิวหมองผิวคล้ำดำกรรมพันธุ์หรือผิวดีอยู่แล้วอะแต่ลืมดูแลตัวเองคุณผู้ชมกดเบอร์นี้ค่ะ 02-113-4888 หรือ Line @telesale คุณผู้ชมอูจัดมาเป็นเซตแบบนี้นะ ปกตินะ 2 กระป๋องแบบ 2 กระปุกแบบนี้ 1,998 บาท
อืม
ลดให้เลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 899 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม และยังไม่พอ ถ้าคุณโทรติดโทรทัน 99 สายแรกเบอร์นี้ย้ำอีกทีนะคะ 02-113-4888 หรือ Line @telesale อูแถมให้แบบนี้ อันนี้ 2 กระปุกตรงหน้าแล้วนะคุณผู้ชม แถมมาร์คให้อีก 2 แผ่นแบบนี้ ตัวนี้ดีมากไม่มีขายเราทำมาแถมเร่งหน้าใสแล้วก็ชับในเรื่องของรูขุมขน
อืม
อื
ให้อีก 2 แผ่น
ค่ะ
ม
และยังไม่หมดเอาความแจ่มมาฝากคุณผู้ชม แถมเป็นตัวบอดี้โลชั่นผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นอีก 1 ชิ้น เพราะฉะนั้นวางตรงนี้เลยละกัน ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ คือ 5 ชิ้นเป็นเซตแบบนี้เต็มๆเนี่ยคือเกือบ 3,000 ไม่ต้องจ่ายค่ะ
อืม
จ่ายแค่ 899 บาท แต่โทรให้ทันละกันคุณผู้ชม เพราะจำนวนจำกัดที่เบอร์นี้ค่ะ 02-113-4888 หรือ Line @telesale เซตนี้อูบอกเลยว่าจะดูแลผิวของคุณให้กระจ่างใสขึ้นภายใน 2 เดือนใช้ได้ยาวๆ
ค่ะ
เฉลี่ยต่อวันวันละ 13 บาท เอาอย่างนี้อยากให้ดูพี่สาว
อืม
พี่มิ้นเป็นผู้หญิงที่ขับรถในซอยบ่อยมากซื้อของกินทั้งวัน
อืม
แวะร้านสะดวกซื้อทั้งวัน ผิวหมองผิวคล้ำแบบนี้ อยากเห็นพี่มิ้นหลังทานไหมคะนี่
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เป็นคนใหม่ที่มั่นใจใช่แล้วสวยแล้วสาวเลย
คนละคน
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ไม่อยากให้ใครหมองคล้ำไม่อยากให้ใครผิวดำจนไม่มั่นใจ และถ้าคุณอยากสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นเอาเซตนี้ไปเลยคุณผู้ชมค่ะ 5 ชิ้นเพียงแค่ 899 บาทที่เบอร์นี้ค่ะ 02-113-4888 หรือ Line @telesale อย่าไปทนพอกฉีด หรือทำอะไรให้มันเจ็บตัวเหมือนที่เราเคยทำอะเคยถึงขนาดขัดผิวจนเลือดซิบๆเพราะอยากขาวอะ
อืมแสบอะสิเนาะอืม
จริง ๆขั้นเทพอะอยากสวยคุณผู้ชม ทั้งหมดตรงหน้าคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องจ่าย 3-4 พันนะ จ่ายแค่ 899 บาทที่
1 27113 4888 ทีนี้อยากให้ดูตัวแถมตัวเนี้ย
อะไรจ๊ะ
คือเป็นของที่ว้าวมากค่ะอาไก่เนี่ย
โลชั่น
คุณผู้ชมมันเป็นโลชั่นที่คุณผู้ชมใช้ได้ตั้งแต่คอจดปลายเท้าเลยคุณผู้ชม มันจะทำให้ผิวเนี่ยสว่างขึ้นด้วย แล้วก็มีความชุ่มชื้นคุณผู้ชมลองดูเนี่ยมันจะมีความชุ่มชื้นขึ้นเลย อันนี้เป็นตัวแถมแต่คือดีมากคุณผู้ชม ตอนนี้ 99 สายไม่ทันแล้วมันพุ่งไป 178 สายแล้วอาไก่เอากี่สาย
อ้าว
พี่พุดเดิ้ลกี่สายดี
โอ้โห
เอาไปจนรายการจบ
300ไปเลย
โอ้
เออ
อ่ะ
พี่ขอ
300 ใช่ไหมคะขอเกทับให้
ได้ไหมล่ะ
500 เลยแล้วกัน
โอ้โห
โอ้
คุณผู้ชม
สุดยอด
พี่ขอ600ชุดนี้พี่ขอซื้อ600อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ คุณผู้ชมค่ะ อูให้ 500 สายคือสุดท้ายแล้วนะ
โอ้โหใจดีมาก
ทั้งเซ็ตแบบนี้ 899 บาท โทรให้ทันค่ะ ที่ 02-113-4888 หรือ Line @telesale ทั้งหมด 5 ชิ้นเฉลี่ยต่อวันวันละ 13 บาทเท่านั้นเอง แล้วคุณจะหลงรักผิวตัวเองว่า เฮ้ย เราก็สามารถผิวดีได้จากดำจากคล้ำกรรมพันธุ์ตอนนี้ 287 สายแล้ว
เร็วมาก
โอ้แล้วจะให้เพิ่มไม่ทันแล้วอ่ะเอา
เร็วมาก
รีบโทรรีบโทร
อาไก่ให้กี่สายสุดท้ายแล้ว
เอาไปเลย600สาย
อ่ะ
เออ
โอ้โห
600 สายสุดท้าย
ได้ไหมโอเค
คุณผู้ชมค่ะ 021134888 หรือ Line @telesale ทั้งเซตแบบนี้ 899 บาทค่ะ
ครับขอบคุณคุณอูมากนะคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณค่
นะครับแช
ะ
ะ
มป์ซื้ออาชุดหนึ่งส
ครับผม
อุ้ยอ้อน
ิ
อ่ะโทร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 
เร็วอาจจะได้เปิดอก
เออพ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 อแหมเอาย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะอย่าลืมนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
โอ้ย อืม
ทานอาหารครบ5หมู่แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำด้วย
ค่ะ
ใช่อันนี้สำคัญด้วย
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาตรวจดูดวงชะตาบ้าน